อัปเดตความคืบหน้าคดีฟ้องลูกแชร์ในข้อหาฉ้อโกงหน่อยนะครับ ผมเนี่ยเป็นทนายโจทก์นะครับ ฟ้องร้องลูกแชร์ที่เปียไปตั้งแต่มือต้นๆนะครับ หลักหลายหมื่นเนี่ยนะครับ ประมาณ 5-6 หมื่นนะฮะ แล้วปรากฏว่าไม่จ่ายนะครับ บล็อกเบอร์ บล็อกเฟซ บล็อกไลน์นะ ของฝ่ายท้าวแชร์นะ ติดต่อไม่ได้นะครับ ฟ้องข้อหาฉ้อโกงไปนะครับ ล่าสุดนะฮะ ศาลออกหมายจับแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าประทับรับฟ้องนะ ศาลสั่งคดีมีมูลนะครับนะ แล้ววันนี้นะฮะ นัดมาศาลเพื่อสอบคำให้การนะครับ ปรากฏว่าจำเลยไม่มานะฮะ ออกหมายจับสิครับนะ ศาลไม่รอนะฮะ ศาลไม่รอนะครับ จะเห็นได้ว่าคดีแชร์นะ มีลักษณะของคดีอาญาอยู่นะ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ คุณผู้ชมครับนะ ถ้าหากว่าพฤติการมันเข้านะ พฤติการมันเข้านะครับ เช่นนะ เปียไปตั้งแต่มือแรกๆนะครับ แล้วปรากฏว่าส่งมาบ้างมือสองมือหรือไม่ส่งเลยนะฮะ อย่างนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะเข้าลักษณะความผิดทางอาญาข้อหาฉ้อโกงนะครับ เจตนาเนี่ยมันชัดเจนนะ ว่าเจตนาเนี่ยตั้งใจมาโกงตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะถ้าคนที่ไม่โกงนะ เขาก็จะส่งตามปกตินะครับนะ เขาก็จะส่งตามปกตินะ อันนี้มันไม่ใช่กรณีที่ไปกันมือท้ายๆนะฮะ แล้วก็ท้าวแชร์ล่มนะ อันนี้มันเป็นกรณีที่แบบโอ้ยตั้งแต่มือแรกๆเลยนะ แต่เงื่อนไขในการฟ้องคดีนี้เนี่ย มันไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่ท้าวแชร์ทุกคนจะสามารถฟ้องได้นะครับ เงื่อนไขฟังให้ดีนะครับ ต้องไม่ผิดพรบการเล่นแชร์ด้วยนะ ท้าวแชร์ที่จะฟ้องข้อหาฉ้อโกงได้นะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าผิดข้อหาตามพรบการเล่นแชร์เนี่ยนะครับ ท้าวแชร์จะถือว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับนะ ไปฟ้องไม่ได้นะ ถ้าผิดพรบการเล่นแชร์ เช่นอะไรบ้าง เปิดเกิน 3 วง คนเล่นเกิน 30 คน แล้วก็วงเงินทุกวงรวมกันเกิน 300,000 เนี่ยนะครับ อย่างนี้เนี่ยท้าวแชร์ไปฟ้องฉ้อโกงลูกแชร์ไม่ได้นะ แต่อันนี้เนี่ยเงื่อนไขผ่านนะครับ เพราะว่านะ ท้าวแชร์เปิดทีละวงนะครับ แล้วก็วงเงินทุกคนรวมกันเนี่ยมันไม่เกิน 300,000 แล้วก็คนเล่นไม่เกิน 30 คนนะ แล้วก็พฤติการเนี่ยลูกแชร์เนี่ยนะก็เปียไปแล้วก็บล็อกเบอร์บล็อกเฟซหนีหมดเลยนะฮะ บล็อกไลน์นะครับ ศาลประทับรับฟ้องไม่มาศาลออกหมายจับนะครับ ในคดีอาญาจำเลยต้องมาศาลทุกนัดนะครับ ไอเนี้ยพอไม่มาศาลปุ๊บแล้วเนี่ยออกหมายจับจับได้เมื่อไหร่ก็ส่งศาลนะครับ แล้วก็ค่อย